ตอนนี้เราอยู่ที่ปางช้างระยองนะครับ รอคิวซื้อบัตรนิดนึง แล้วก็มีจุดคัดกรอง ข้างในมีอะไรบ้าง ศูนย์อาหารและของฝาก อ๋อมีรถวิ่งเข้าไปด้วยเหรอ สองคนครับ
สองคนค่ะ คนละ40 บาทค่ะ
โอนได้ด้วยเหรอครับเนี่ย
โอนได้เลยค่ะ
ป่ะ ซื้อเก็บไว้ เดี๋ยวไปซื้ออาหารช้าง
รถม้าเลยครับคันละ100 อย่างนี้ก็แค่
น้ำก็ วัดไข้ก่อนค่ะ
คน50 บาท
อ้าววัดค่ายจ้า
ขอบคุณครับ
คนละ100เดี๋ยว ไปหน่อยนะ
37ช้อนมา
ถ้ารถม้านะครับ ถ้านั่งรถม้าก็คือคันละ100ก็คือได้สี่คนพอดีครับสี่คนก็ประมาณ1,000แต่ถ้าขี่ช้างนี่คนละ100คนละ 100แล้วคนเล็กๆนี่50
อืม
บาท แล้วก็ถ่ายรูปกับช้างก็ได้ให้อาหารช้างก็ได้นะครับ ด้านในก็จะมีทั้งแกะมีทั้งกระต่ายมีทั้งหนูมีทั้งนกลูกนก
ไปได้ยัง
ให้อาหารนี้มันจะมากินจุ๊บจุ๊บจุ๊บกินไปเลยเลยลูก
แล้วรถที่มัน
ถ้าเป็นรถนี่เราบริการฟรีครับ
หมายถึงว่าวิ่งกัน
วิ่งตลอดเลยครับวิ่งตลอดเลยครับ
อืม
เอารถม้าใช่ไหมครับ เอารถม้านะโอเครถม้าเชิญเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รถมานี่ยังไงอะคะ
รถม้าก็คือนั่งสี่ถ้านี่มากันกี่คนเนี่ย
อันนี้มาแค่สามค่ะนี่มาแค่นี้
อ๋อสามคนก็100เดียวครับ100เดียวครับเอารถม้านะครับ รถม้าก็คือรถที่วิ่ง ทับทาง
อันนี้ สถานที่ท่องเที่ยวนี้เพิ่งเปิดนะครับ ปางช้างระยอง
หรอเพิ่งเปิดเหรอ
เพิ่งเปิดดูสิ ไม่ค่อยมีอะไรขายเลย ก็เมื่อกี้เขาบอกว่ารถ สีเขียวๆเนี่ย บริการฟรีนะ เดี๋ยวเราไปขึ้นรถสีเขียวๆก่อนเลย ด่วน เพราะเดี๋ยวเขาออกไปแล้ว หมด นะครับ 20 บาทเมื่อกี้นี้ ซื้อ อาหาร
โอ้มีรถมา
อ๋อ นั่นรถม้านั่นไง100เดียว นั่งได้4คนนะครับ
ทิ้งใช่ไหม
เดี๋ยวเราขึ้นเลยข้างหน้า เฮ้ย นี่ไงช้างตัวแรกมาแล้ว ขึ้นเลย ไปกันแล้ว
หน้าลูกออกไปเดี๋ยวเอาไป
ตีดู เกาะนี้ก่อนเกาะนี้
เขามาเที่ยวอ่ะดู
อุ้ยมีคิงคองด้วย ข้างในมีคิงคองได้ไงเนี่ย
แกน่ายกร้านซุปบ้านไว้ใน วัน ก็มันเหลือง บอกเพื่อนได้นะว่ามีอะไรบ้าง
รถนี้เข้ามา ฟรีนะ ไม่ต้องเสียตังค์ โหมีภาพถ่ายด้วยอ่ะ
ทำจากอะไรเนี่ยจีนเหรอ
ระยองชีฟอ๋อข้างในมีแกะ
วันหนึ่งมันขยับ
โอ้ถึงแล้ว โอเคเราก็มาถึงข้างในของ ปางช้างระยองครับ คือมันจะมีไอ้คิงคองตรงนั้นอะไว้ให้ถ่ายรูปแล้วก็มีแลนด์มาร์ค ที่ถ่ายรูปหลายๆจุดเลยนะครับ รถม้ามีให้นั่งด้วย4 คน 100นะครับนั่งได้4 คน มีปูมีร้านกาแฟ นะครับ ช้างคาเฟ่เนาะ เนี้ยช้างคาเฟ่ ก็สวยดีนะ ตรงนี้ก็มีอะไรนะเขาเรียกว่าสวนนกเหรอ
อืม
มีบ่อน้ำตรงกลางซึ่งบ่อน้ำเป็นบ่อน้ำน่าจะเป็นบ่อน้ำใหม่เพราะว่า มันขุ่น อยู่เหมือนกัน ตรงนี้มีห้องน้ำนะน่าจะสะอาดอยู่นะ เพราะว่าใหม่มาก
เพิ่งเปิดเลยเหรอ
เพิ่งเปิดเลยไม่น่าจะนานมากนะ มีปั๊มด้วยเหรอ ปั๊มนี้ไว้ดูดทำอะไรไม่รู้ โหข้างในนี่นกแบบ
ต้องซื้อตั๋วก่อนเหรอเนี่ย
ไม่น่าจะต้องซื้อตั๋วแล้วนะลองเข้าไปดูสิเนี่ย น่าจะเข้าได้เลยครับ อันนี้เป็นโซ่กันนก คือนกมันไม่สามารถแหวกโซ่อย่างนี้ได้ เพราะเราต้องใช้แรงเยอะมากในการแหวกโซ่
ให้อาหารนกได้นะคะ ระวังเหยียบนกด้วยนะคะ
โอ้ระวังเหยียบนก
นกเชื่องนะคะ ระวังเหยียบนกนะ
นกมัน ตัวเอ้ยระวังเหยียบนก
นกเชื่องมากนะคะระวังเหยียบนะคะ
นกมันเกาะตรงนี้เลยเจ็บด้วย <laughs> นกมาเกาะบนมือถือเลย
ให้อาหารได้นะคะ10 บาทค่ะ
เอาไหมเต้10 บาท
10 บาทนะคะ
อ่ะ
แต่ต้องระวังเหยียบนกด้วยนะคะ
เอาสองถุงเลย
แลกเหรียญ
เอาสองอันเลยไหมสองอันเลยเนาะ
แลกเหรียญแลกเหรียญ อันเดียวก่อน อันเดียว
อันเดียว
เอาอันเดียว
นี่นะ
ไม่ทำร้ายครับ แต่น้องต้องเดินระวังนะครับเพราะน้องเชื่องมากนะครับ เดินเข้าไปข้างในหน่อยนะคะ
ไหนดูดิอาหารนกเป็นยังไงอ่ะ
ระวังเหยียบนกด้วยนะคะ
แกะยังไงอ่ะ แกะกระเทปออก
ระวังเหยียบนกนะคะ
แกะไม่ออกกับปลาเสือให้หน่อย
ยื่นแขนออก
นั่งลงไหมติ นั่งลงไหม
เก็บอะไรอ่ะเองต้องมาช่วย
เดินไปตรงกลางดิ
คะระวังเหยียบนกด้วยนะคะ
โอ้
ระวังเหยียบนะคะ ระวังเหยียบนกด้วยนะคะ
โอเคมองกล้องเลยครับคุณพ่อครับน้องครับน้องผู้ชายมองกล้องหน่อยครับ
นี่มองกล้องเร็ว
ขอบคุณมากครับลูกค้า
โอ้ โอ้โห
เจ็บมาก เจ็บ
อื้อหือ
โอ๊ยเจ็บ
ปล่อยดิปล่อยเลย ปล่อยมันไปเลยปล่อยเลย โอ้โหนกเต็มเลย
เจ็บอ่ะ
มันจิกเหรอ
มันไม่จิกมันพอมันกินมันแบบ
กัน เตรียมอาหารในกระต่ายไหม ฮะเอาไหม โห
อาหารกระต่ายคือเราจะต้องอย่างนั้นเหรอใช่ไหม
ไป ดูดิ ก็เดี๋ยวให้มันยื่นลื่นลิ้นออกมาให้มันงับ
โอ้
อ้าว
เดี๋ยวยื่นไปใกล้ๆเลย
ยื่นเลยยื่นเลยเร็วเดี๋ยวมันวิ่งออกมา
ได้ไหม
ไม่ได้
ยื่นใกล้ๆ
ยื่นเลยยื่นเลย
เอาแค่ปากเออ
นั่น
ยื่นใกล้ๆเลย
หยิบให้มันหน่อย
เสียวอ่ะ
หนูเข้าไปใกล้ๆเลยเข้าไปใกล้ๆเลยครับเข้าไปใกล้ๆโอ้ยไม่ต้อง
เอ้า
มันร่วงมาของหนูหนูไปยื่นอย่างเงี้ยเนี่ยนะบอกทำให้น้องเขาดู
แบบนี้เลยครับเนี่ยเขาไม่กัดครับ
เนี่ยเขาไม่กัดเอออย่างนั้น
เออ
ไปหนูไปยืนอยู่ใกล้ๆเลย
ไม่กัดครับ
ใกล้ๆเลย
เข้ามาเลยครับ
เข้าไปใกล้ๆ
ทำไมมันตกล่ะ
หนูยื่นใกล้ๆหนูไม่ต้องเออเขาไม่กัดครับเขาไม่กัด
อยากให้กระต่ายบ้าง
ใจเขาอิ่มแล้วหนูให้อย่างเงี้ย น่ะดูน้องเขาทำดิน้องเขาทำน่ะ
มันฟันมันไม่มีเขี้ยวตี้
หนูเข้าไปใกล้ๆเลยเขาไม่ทำ
ฟันมันไม่มีเขี้ยว เออ อ้าว จามใส่ซะเลย <laughs>
เข้าไปใกล้ๆเลย
เออ เออ
เฮ้ย ไปนี่น่ากลัว
แครอทนี่ถุงละ20นะครับ แล้วก็มีอ่างล้างมือคอยให้บริการนะครับ ก็ พื้นที่ก็ยังดูโล่งๆอยู่เนาะ เดี๋ยวเราลองเดินไปดูข้างในมันน่าจะมีจุดถ่ายรูปอยู่อีกประมาณ 2-3 จุดเลยนะครับ นะ อยู่ตรงนู้นนะ เห็นไหม ตรงนี้ก็เป็นฟาร์มแกะ Sheep House
ป้าทำไมตาแกะมันน่ากลัวจังเลย
ข้างในเหมือนให้เดิน เดินวนเป็นสี่เหลี่ยมรอบได้ ตรงนี้มีให้ถ่ายรูปด้วย ถ่ายรูปไหม โอเค ตรงนี้ก็เป็น
ระบบป้องกันความปลอดภัย
สถานที่ถ่ายรูป อีกอันหนึ่งนะ ที่ ถ่ายรูปตอน กลางคืนน่าจะสนุกนะ
มันเสียวอ่ะ
มันถ่ายแล้วมันอาจจะเห็นแบบ เห็นวิวข้างหลังเป็นแบบ
สูงแค่นี้ก็ไม่กล้าขึ้นแล้ว
มาขึ้นพร้อมกันไหม มาเกาะมา
ที่ไม่กล้าขึ้น
มาดิเกาะมาดิ มาขึ้นพร้อมกันมา
ไม่กล้าขึ้นอ่ะ
อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันสูง
เฮ้ย <laughs> ตรงนี้ก็จะมีให้ เป็น แลนด์มาร์คให้ถ่ายรูปนะครับ ตั้งแต่แบบรอบกองไฟแล้วก็มีแคมปิ้งที่อยู่ด้านหลังนู่นด้วยเนาะแคมปิ้งอ่ะ นะครับ มีแกะให้ถ่าย มีสวนดอกไม้ด้วยเหรอ แต่เป็นสวนดอกไม้เล็กๆไม่ใหญ่มากเฮ้ยตี้ดูนั่นดิ เขาเรียกว่าอะไรนะหอยทาก หอยทาก ดูน่ารักมากเลยนะ ใช่ไหม
ไม่มีเล่นกับสัตว์ตัวอื่นแล้วเหรอ
มันเป็นสัตว์ นี่ไดโนเสาร์ด้วยอ่ะเห็นไหม เราไปถ่ายไดโนเสาร์กันไหม
กะจะให้
ก็เป็นมุมถ่ายรูปเนาะ
เราพอได้สัตว์
มุมถ่ายรูปหลายๆมุมอ่ะ แล้วก็มีที่นั่งพักด้วย คือมันจะเป็นมุมถ่ายรูปเด็กๆอ่ะ เด็กอย่างอาร์ตี้ก็น่าจะถ่ายได้ แล้วก็มี ระยองชีฟฟาร์มคือเหมือนเขาจะเน้นแบบ เป็นสวนแกะ ฟาร์มแกะ ก็พื้นที่ฟาร์มแกะก็อยู่ทางด้านนู้นนะเยอะหน่อย อยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ ถามว่าสวยไหมก็ทำไว้สวย พอสมควรเลยเป็นสถานที่ท่องเที่ยว อันใหม่ นะสีสันสดใส เหมาะกับการถ่ายรูปค่าเข้า40 บาท อันนี้เราก็สามารถถ่ายรูปอย่างนี้ได้ ตีเข้าไปถ่ายรูปไหม ยืนตรงนี้แหละโอเค หันหน้ามา1 2 3โอเค1 2 3โอเค มาแล้วมาแล้วมันหิวแล้ว เฮ้ยมันหิวแล้ว
กินไหม ช่างน่ากลัวจริงๆ
กระต่ายลุม โอ้โหตีให้ท้ายยากมาก
อุ๊ยอุ๊ย
โอ้โห ดู ทำไมไม่เอาหลายๆอันให้มันน่ะ เมื่อกี้ อาตี้ก็บอกว่าเอ้ยเรามาปางช้างนี่ ทำไมเราไม่ได้ดูช้างเลยล่ะ ฮะ ปางช้างระยอง ช้างอยู่ข้างหน้านะครับ เราก็
หลังจากแล้วก็มีรถม้า
ขึ้น รถกลับนะครับคนเยอะมากเลยนะ วันนี้ ช่วงเย็นนะบรรยากาศดี ปิด6 โมงครับตอนนี้ประมาณ5 โมง
ถ้านั่งช้างก็คนละ100เด็กคนละ50 บาท
ถ้า เดี๋ยวเราไปดูช้างกันช้างก็อยู่ข้างหน้า เรามาปางช้างเราก็ต้องดูช้างสินะ ให้ห้องน้ำ ที่เมื่อกี้เข้าไป ก็สะอาดดียังใหม่อยู่เลย มีโถฉี่ด้วย
รสอะไรอร่อยมากมะนาวใช่ไหม รสองุ่นมันธรรมดาเกินไป สนุกมากเลย
สนุกมากนะครับ
เรามาดูช้างแต่ไปกลับไปดูสัตว์ตัวอื่น
ไปเล่นกระต่ายซะเยอะเลยแล้วก็เล่นแกะ เล่นนก
นกจิก
แล้วก็ถ่ายรูป
ไม่นกไม่จิกแต่นก
นกมันแบบเอาขามันมาจับ มือเรา
แล้วมันเจ็บ
อ้าวนี่ช้างนี่
ทำไมช้างตัวนี้ไม่มีงา
น่าจะเป็นช้างเด็กหรือไม่ก็ช้างตัวเมีย โอเคนี่เองนี่ช้างนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูดิว่า ช้าง สวยขนาดไหน อ๋อนี่รถออฟโรดเลยอะรถใหญ่มาก รถ
ว่ามีขี่ช้างแต่ที่ไม่กล้า
ขี่ช้างรู้สึกว่าเขาบอกว่า100โอเคเราก็ลงมาแล้วนะครับ ขี่ม้าม้าก็4 คน100ช้าง อาหารช้างเท่าไหร่ครับผม
40 บาทครับ
40 บาท
โอ้โหตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
ช้างตัวเบอเริ่มเลยนะครับ
เราจะให้อาหารยังไงเนี่ย
มีงาด้วยอ่ะ
ตัวนี้ตัวผู้หรือเปล่าเนี่ย
ให้อาหารไหมเต้40 บาทเอาไหม นี่ครับ ลองไหม
ป้าให้ตีก่อนได้ไหม
ได้ป้าลองให้ดู
มันต้องโยนเหรอ
40 บาท
โยนให้เหรอ
ไม่แน่ใจต้องยื่นให้หรือโยนให้
เนี่ยเพราะว่ามี
ยื่นให้ได้เลย ไหนลองเอามาสักอันหนึ่ง
อันไหนก็ได้ครับเอาเลยพี่
ให้มันปัด
เอามาสักอันอันไหนก็ได้มา
อันไหนก็ได้ครับ
แล้วไงต้องบิดอ่ะ คือช้างเนี่ยกินได้ทั้งลูกอย่างนี้เลยดิบๆนิดนึง แล้วยังไงโยน
ป้อนเลยใส่มือเลย
ใส่มือด้วย
ครับเบิ้ลเก็บเก็บ เก็บมา
โอ้ย โอ้ย
ไม่กิน
ไม่กินด้วย
มาฝั่งนี้พี่
ไม่กิน
มาฝั่งนี้พี่
ประมาณว่าผมเมิน
เข้าอิ่มนะ
เพราะว่าอิ่มกินไปเยอะแล้ววันนี้
นี่ครับเรียบร้อยแล้ว
นั่งช้างเท่าไหร่อะพี่
นั่งช้างเด็ก50ผู้ใหญ่100
อ๋อเด็ก50ผู้ใหญ่100นี่ตีปอนเลย ตาตีปอนบ้าง เออ
น่ากลัวไหม
ให้เลยให้เลยเนาะให้เลย
ว้าย
ใส่งวงนั่นน่ะตรงนั้นตรงนั้นแหละ ใส่เลย
แรงเยอะมากเลย
ไม่รู้
อุ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อะไรแยะๆตรง
เป็นยางกล้วยมั้ง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปล้างมือ
ยางกล้วย ปล่อยให้มันสิลูก
น่ากลัว
ยื่นเข้าไปใกล้ๆดิ
ยื่นให้เลย ให้เลย
<laughs>
โยนให้น่าจะดีกว่า
แล้วทำไมทีแรกยังให้ได้เลยอ่ะ
เอาก่อน
จับฝั่งนี้จะไม่ได้โดนยาง
เดินเข้ามาอีกนิดนึง
ใกล้ๆเลย
เออเก่งมาก เลยลูกสุดท้ายแล้ว โอ้มันหิวอยู่เนอะ
จับได้
จับไหมลูกจับไหม
มา ไม่เป็นไร
<laughs> จับไหมจับไหม ดูขนมันดิมีขนด้วยนะ อ่ะถ้าไม่จับแล้วก็ไปลูก
ที่ล้างมือ
โอเค โอเครูปนี้กี่บาทครับ
150
150 บาท ก็ตอนนี้5:20 5:20ก็ แดดกำลังดีเลยนะครับ ถ้าอนาคตเนี่ยเขาพัฒนาก็ อาจจะมีทัวร์มาลงแล้วก็มีอาหารให้กิน นะ Facility ก็ค่อนข้างพร้อมนะครับ ก็สำหรับทริปวันนี้ เราก็ขอลาไปก่อนนะครับ ไปไหนไปกันฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ มาเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับ บ๊ายบายนะครับ